ทุ่งทานตะวันค่ะ อันนี้อยู่ที่สูงแล้วนะคะ ที่ถ่ายมาเนี่ย มันสวยก็เลยถ่ายมาให้ดูนะคะ ใหญ่มาก อันนี้เป็นไร่ที่ใหญ่มากเลย กว้างไกลมากมากมาก แล้วก็อันนี้คือผึ้งสำหรับเกสรทานตะวันโดยเฉพาะนะคะ เป็นรังผึ้งเพาะกันเองนะคะ ก็คือสำหรับดูดดอกทานตะวันโดยเฉพาะนะคะ อันนู้นสามีไปเดินเที่ยวกลับมานะคะ เดินเล่นไปยันนู่นน่ะ ก็คือรังผึ้งก็จะตลอดไปยันสุดปลายไร่ทานตะวันเลย ไร่ทานตะวันก็นู่นแหละค่ะ สุดป่าเลยนะคะ สุดป่าเลย สวยมากค่ะ อันนี้ยืนอยู่ที่สูงแล้วนะคะ ยืนอยู่บนคาบินรถนะคะ ยืนอยู่บนหลังคารถนะคะ ยืนอยู่นี่ อากาศดีค่ะ แดดออก แต่ว่าอยู่บนรถนี่ลมเย็นนะคะ ดูสิผึ้งหาดอกหาเกสรกันเต็มไปหมด เกสรทานตะวัน สามีก็ให้โอกาส แล้วก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเราถ่ายคลิปก่อน ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย มีแต่คลิป ก็คลิปที่อยู่ในรถบ้านนั่นน่ะ ก็อยากจะเล่าอะไรแบบอยากจะคุยอะไรให้ฟังว่า มันเป็นอะไรที่ว่า คนฝรั่งอะรักหมามากกว่าเมียอีก <laughs> อันนี้ข้างหลังนึงคือทุ่งข้าวนะคะ เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วค่ะ เกี่ยวไปบ้างแล้วก็มี ต้องเกี่ยวให้ทันนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดฝนตกขึ้นมาก็จะขึ้นรา ข้าวสาลีก็จะไม่ได้ผลอะไรมาก เก็บเกี่ยวเร็วก็ชื้นนะคะ สวยมาก แต่คนถ่ายไม่สวยนะคะวันนี้ เดี๋ยวตอนนี้เขาเพิ่งออกเพิ่งโผล่ออกมา เดี๋ยวเขาจะเป็นเม็ดอีกนะคะ จะเป็นเม็ดเต็มไปหมดนะคะ ช่วงนี้ ดอกทานตะวันดอกใหญ่เนี่ย บางครั้งอ่ะยายก็เก็บเอาไปคั่วนะคะ ไม่เชิงคั่วหรอกเอาไปอบ อบในเตาอบเลย เตาอบจะเป็นเตาถ่านนะคะ เตาไฟ เตาฟืน เตาผิงอะค่ะ มันจะอบได้เรื่อยๆ คือไม่ทำให้ไหม้ กินอร่อยมากค่ะ อันนี้ก็ถ่ายคลิปไปก็รอสามีไปก็คุยไปนะคะ ถ่ายให้ดูหน่อยว่าคนถ่ายเขาอยู่ยังไง คนถ่ายเขาอยู่อย่างนี้ค่ะ เขาอยู่ในรถอย่างนี้ <laughs> คนถ่าย ยืนอยู่บนรถแบบนี้ เพื่อจะได้มุมสูงสูงภาพสูงสูงนะคะ ในประเทศเยอรมันอันนี้เป็นใหญ่มากนะคะ ฟาร์มใหญ่มาก สุดลูกหูลูกตาเลยไปยันขอบขอบป่าเลยค่ะ เอาละค่ะแค่นี้ละค่ะถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ ถ่ายคลิปทุ่งทานตะวันมาให้ดูค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ให้ชีวิตสดใสเหมือนกับทุ่งทานตะวันนะคะ ทุกคนโชคดี โชคดีทุกๆคน แล้วก็ขอให้ร่ำรวยทุกๆคน อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บก็มาเยอะ หน้าร้อนระมัดระวังด้วยค่ะ เพราะว่าที่บ้านอ่ะสามีก็ท้องร่วงนะคะ ท้องร่วงมา2 อาทิตย์ พอไปเช็คดูเขาติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง เมียไม่ติดนะคะ ภรรยาไม่ติด หมอก็ยังถามว่าเธอเป็นหรือเปล่า บอกฉันไม่เป็นอะไรเลยสามีเดินยังไม่ถึงสุดไร่เลย ไกลลิบๆก็แค่นี้ค่ะ ท้องฟ้าสดใสนะคะ ดูท้องฟ้า บรรยากาศดี ท้องฟ้าสดใสคนประเทศนอกเนี่ยเขาจะชอบแบบอากาศแบบนี้ค่ะ เขาจะไม่ค่อยได้เจอเดือนเตือนตะวันกันหรอก เพราะว่า ท้องฟ้าเขาจะสวยนะ แต่ถามว่าทำไมไม่เจอเดือนหนึ่งคือเดี๋ยวก็หน้าหนาว หน้าหนาวก็มีแต่หิมะ และปีนี้ฝนตกเยอะด้วยนะคะ เยอะมากเลยไม่ค่อยเจอพอเขาเห็นเดือนเห็นตะวันกันเนี่ย เขาจะรีบใส่เสื้อแบบถอดเสื้อกันเลยอะเดินตากแดดกัน ไอ้เราที่กลัวแดดนะคะ ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ